รอบ2นะครับคัดเพื่อที่จะไปต่อวันพรุ่งนี้นะครับ นนทบุรีจูเนียร์ตัวแทนเข้าไปแล้วเป็นอดีตนะ ทั้งอดีตทั้งปัจจุบันแหละครับเพราะพี่ข้าว ก็ยังมาเล่นให้นนทบุรีจูเนียร์ก็เข้าไปแล้วคนหนึ่งนะครับวันตอนนี้ก็ มีพริกป่นนะครับ แล้วก็ส่วนทีมสีชมพูก็มีไตคุณนะครับ อีก2คนนะครับของนนทบุรีจูเนียร์ และก็ลงคนละสีกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไปต่อวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ ชี้ชะตากันอีกทีหนึ่งแต่วันนี้เอาให้ผ่านกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็วอร์มกันอยู่นะครับ ที่สนาม มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ ตำแหน่งก็ยังเป็นกองกลางเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี ตัวที่ผ่านเข้ารอบแล้วแล้วก็มีพี่ลงมาช่วยนะครับเพราะตอนนี้เหลือ ตำแหน่งไม่ครบ นะครับสีชมพูได้เคลียร์บอลนะครับ ไตคุณก็อยู่ปีกขวานะครับ ส่วนพริกบนก็ อยู่ตำแหน่ง ปีกขวาเหมือนกันเป็นลุกเล่น3-5-2นะครับ มีไตคุณนะครับไตคุณอยู่คนละฝั่งกับพริกบน
ซ้าย ซ้าย ซ้ายซ้าย กลาง ปีกขวา กลาง
ตอนนี้ก็รอความพร้อมกันนะครับ
กลาง ซ้าย ปีกซ้ายหรือแบ็คซ้าย
เริ่มแล้วครับผม ก็ขอให้ บอลเข้าทางที่พี่ป่นจะได้เล่นด้วยนะครับบอลมา ออกสีชมพูยังได้บอลอยู่นะครับ สีชมพูได้บอล ส่งมา ไตคุณได้ไตคุณสับรอครับ ยังติดสีฟ้า ทีมสีฟ้าส่งมา เปิดไปให้พี่กดไม่ถึงครับโอ้โหเสียดาย ถ้าหลุดก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับแต่เบาไปนิดนึง ยังติดสีชมพูอยู่สีชมพูยังขึ้นเกมอยู่นะครับ1 นาทีผ่านไป สีชมพูได้ยิงนะครับ พลิกบอลอยู่สีฟ้านะครับผม ขึ้นมาแล้วครับ จะหลุดไหมจะเปิดไหม เปิดครับ พลิกบอลได้บอล ไปเลี้ยงทะลุทะลวงแล้วครับยัง โอ้โหเปิดติด จะถึงจะส่งไม่ถึงอีกโอ้โห ถ้าสถานการณ์แบบนี้นี่ ลุ้นยากนิดนึงนะครับเพราะฉีกไปเล่นปีกก็บอลไม่ถึงนะครับ สถานการณ์เล่นยากแล้วนะครับเล่น ตอนนี้เป็นการยากสำหรับพี่ ป่นได้บอลต้องช่วยตัวเองแล้วนะครับ จะเอายังไงครับ เปิดคอสมา ออกครับ ตอนนี้พี่ป่นต้องช่วยตัวเองให้เยอะนะครับเพราะบอลไม่ถึงขวาเลย ผ่านไป3 นาที บอลไม่ค่อยถึงขวามาเล่นกันทางซ้ายนะครับ แต่คุณมีโอกาสมากกว่านะครับ ต้อง ลุ้นว่าจะ บอลจะไปถึงทางนู้นไหม แต่คุณเปิดบอลออกไปนะครับตอนนี้ต้องลุ้นอย่างเดียวว่าให้ถึง บอลก็มาทางซ้ายอยู่ อาจจะเป็นเพราะเป็นพี่ด้วยนะครับเป็นพี่ของสวนกุหลาบลงมาช่วย ผู้รักษาประตูเลยไว้ใจ ชมพูยิงไปแล้วครับ พี่พลเล่นดีๆหน่อย ตอนนี้ก็ลุ้นอย่างเดียวครับ ลุ้นให้ทำเกมทางฝั่งขวาบ้าง อย่าไปหนักซ้ายนะครับ เพราะถ้าหนักซ้ายนี่พลิกบนสถานการณ์แย่ เอายังไงครับ ได้บอลคืนหลัง บอลก็ไปทางหนักซ้ายอยู่ดีนะครับ เอียงไปทางซ้าย บอลขึ้นเกมทางซ้าย จะยังไงครับ จะยังไง พลิกบอลขึ้นหน่อยดี จะถึงไหมครับ จะถึงไหม เลยออกไหมพลิกบอลจับได้ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว อันนี้แหละครับ โอ้ย โดนสกัดพี่พล ดันกลับอีก ยิงออกไป แต่เมื่อกี้นี้ก็ถือว่า ทำได้ดีพอสมควร ตอนนี้ก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะดีขึ้นกว่านี้ไหม ผ่านไป 7 นาทีแล้ว ยังจะเป็นเกมละครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมไหม สีชมพูได้มาที่ไตคุณ ไตคุณ เปิดติด สีฟ้าได้ครับ สีฟ้าได้ แกะบอลออกมาแล้วครับ ยิงเอง แล้วก็เข้าไปแล้วครับ พี่ปวด อาการไข้จะกำเริบไหมครับ เพราะว่า เกมแรกเล่นกลางแดด ตัดบอลได้ครับ ตัดบอลได้ จะทำยังไงครับ เปิดเข้ากลางติด ไม่ถึงขวานะครับ เกมไม่ถึงขวาเลย เกมไม่ถึงขวาเลยทำยังไง พี่ป่นต้องช่วยตัวเองแล้ว พี่ป่นเป็นไงครับ จะยังไง จะยังไง เพื่อนจะเบิ้ลให้ไหม เพื่อนจะเบิ้ลให้ไหม ยิงเอง ส่งเข้ากลางมา ไอ้ตัวเล็ก เล่นขวามัน ตอนนี้จะผ่านไป10นาทีแล้วนะครับ เกมก็ยังหนักทาง ซ้ายอยู่นะครับ จะเปลี่ยนไหม ถึงแล้วครับ พริกป่นก็ยัง ตัวเล็กครับ ตัวเล็กจะยังไง จะเบิ้ลไหม เบิ้ลไหม พริกป่นได้แล้วครับ ส่งกลับมาเข้ากลาง แล้วก็ยิง ออกไปครับ ต้องรอลุ้นว่ากรรมการจะ ที่มองจะว่ายังไง แต่ถ้ามองก็คือ ตอนนี้ก็ช่วยทำเกมนะครับ corner ครับ corner ทาง ซ้ายนะครับ เบิ้ลกลับหลังมา หลอกอยู่ทีนึง เบิ้ลกลับไปครับ จะถึงยิงเองเลยไหม ตอนนี้ก็อยู่ที่กรรมการแล้วครับ อีก9นาที เอ้ย อีกถ้า9หรือ19เนี่ยแหละครับ เพราะไม่รู้ว่าเล่น20หรือเล่น30นาที ตอนนี้ก็ บอลไม่ค่อยถึงพริกป่น พริกป่นขอบอล แต่ยังไม่เห็น เอาครับ เอาครับ ถึงพริกป่นแล้ว พริกป่นก็กลับคืนง่ายๆ ยิงเองครับ ตัวเล็ก ไม่เบิ้ลกลับคืน แต่คุณได้บอล ไม่ถึง หุบเข้ามาดีโอ้ย จะห่วงทำไมล่ะครับ ไม่ส่งขวา โอ้ย ตอนนี้ก็ จะยังไงครับ ตัวเล็กจะยังไง ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับ เลี้ยง เลี้ยง เอาแล้ว ไป ส่งเข้าใน ไม่หลุดนะครับ โดนตัดบอลได้ ยังไง ยังไง ตัวเล็กยังไง ส่งเข้าในครับ เอาครับ ยังเล่น ไปครับ เปิดไม่ถึงครับ บอลไปครับ เอาครับ ก็พยายามกันทั้งคู่นะครับ เด็กนนทบุรีจูเนียร์ จะเข้าอีก 2 คนเลยไหม หรือ จะยังไง ฟาวครับ คนเล่น คนคัดก็เครียด คนเชียร์ตอนนี้ผมก็เครียดนะครับ ไต่คุณเปิดไม่ขึ้นนะครับ ยังไงครับ ชมพูได้ ชมพูได้ แล้วก็ส่งไปกลับคืนหลัง ปีป่นก็ยังได้สปีด2รอบนะครับ ตอนนี้แต่ว่ายังไม่ได้โชว์อะไรเยอะ ยังไม่รู้ว่าจะยังไง สีชมพูได้ ส่งมา ไต่คุณได้ครับ ไต่คุณส่งเข้ากลาง จะไงครับจะเปลี่ยนไหมครับ จะเปลี่ยนไหมหวังว่าจะเปลี่ยนนะครับ หวังว่าจะเปลี่ยนหวังว่าจะเปลี่ยนได้ ไม่เปลี่ยนครับกลับมาทางเดิมอีก ติดนะครับสีชมพู คือ จะหนักซ้ายไปไหนครับ จะหนักซ้ายไปไหนครับเนี่ย ก็ยังซ้ายอีกครับ คือ ไตคุณตัดบอลได้ครับ แล้วก็ส่ง เข้าสองผู้รักษาประตูยังไงครับเตะเปิดออกมาถึงไหมไม่ถึงพี่ปนตัดบอลได้ครับตัดบอลได้กำลังหลอกฟาวครับ ได้ฟาวนะครับเรียกฟาวได้ ยังไงครับจะขึ้นขวาอีกไหมหรือจะเปลี่ยน ส่งมาครับตัวเล็กตัวเล็กจะยังไง ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กส่งพลิกบอลพลิกบอลวิ่งให้พลิกบอล speed ได้แล้วครับไปแล้วหลุดไปแล้วครับหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วโอ้ยฟาวอีกแล้ว เรียกฟาวได้2ทีติดๆครับ เอาไงครับพริกป่นจะยิงเองหรือตัวเล็กจะยิงครับหรือจะเล่น พริกป่นเปิดคอสไป เข้ามาโอ้โหได้ครับ แล้วก็ ยิงออกไปนะครับ เจ็บไหมครับนั่นพริกป่น ออกไปนะครับผู้รักษาประตูปัดนะครับ ว่าจะเป็น corner นะครับ ก็3 speed นะครับวันนี้ เปิดไม่ขึ้นนะครับ ตัดได้ครับ สีฟ้าตัดได้ลองยิงดูติเข้ามือผู้รักษาประตู แล้วก็ ขวาครับทีมชมพูเน้นขวานะครับ ทีมฟ้าเน้นซ้ายออกไม่ทันนะครับใจคุณ สีฟ้าสีฟ้ายังไงครับทุ่ม มาแล้วครับหลุดมาแล้ว หลุดมาแล้ว โอ้ยปั๊มบอลแย่งชมพูได้ครับ เอาไงครับ จะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนครับเปลี่ยนแต่ไม่ถึง จะตัดช่อง ติดพลิกบอลได้ครับพลิกบอลได้บอลครับ พลิกบอลได้พลิกบอลไขว้หลอกมาครับโอ้โหหลุดไม่เปิดออกไปครับ เอาไงครับตัวเล็กตัวเล็กจะยังไงพลิกบอลได้บอล ส่งกลับหลังมาง่ายๆก่อน เปิดคอสเข้ามาครับ 2 หรือ 12 นาทีครับ เรามาลุ้นกัน เพราะยังเหลืออีกคู่หนึ่งคู่สุดท้าย เรามาลุ้นกันคู่นี้ก่อนนะครับ ตัดมาแล้วครับ ตัดมาแล้ว ชมพูได้หลุดออกไปแล้วครับ หลุดมาแล้วครับ ชมพู ชมพูตักบอลมา ไตคุณครับ ไตคุณจะทำไง เปิดไม่ผ่าน แต่ก็ยังติดยึกยักกันอยู่ เคลียร์ออกมาได้ มาทางซ้ายนะครับ ซ้ายอีกแล้วครับ หนักซ้ายจริงๆครับ แล้วก็พลาด ถึงผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูจะซ้ายอีกไหม ต้องวัดใจกันนะครับ เพราะขวาก็ว่างเลยนะครับ ขวาก็ว่างนะครับ ก็ซ้ายอีกเหมือนเดิม หนักซ้ายจริงๆครับ สีฟ้า หลุดขึ้นมาครับ มาครับ หลุดขึ้นไปแล้วครับ พริกป่นจะหุบเข้าในทันไหม พริกป่นจะหุบเข้าในทันไหม ไม่ โอ้โห ไม่ถึงครับ แต่ก็หุบเข้ามาแล้ว แต่ก็ไม่ทัน หมดเวลาครับ เล่น 20 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับ